ทีนั่งค่ะ เริ่มกันไหมคะ อ่า
สวัสดีครับทุกคน
โอ้ย
สวัสดีครับ
ดูเหมือนงานที่เป็นประเภทประเทศเกี่ยวกับประเทศจีนคุณจะรับเหมาเลยนะคะ
ก็จริงๆจริงๆแล้วมาได้เลยครับ เพราะว่าเราร้องเพลงจีนได้ พูดภาษาจีนพอได้ จริงๆค่อนข้างสื่อสารคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็เต้นก็ได้
เออ
ให้ทำอะไรก็ทำนะครับ ผมทำอาหารก็เป็น อร่อยเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้แบบว่ายินดีจ้างเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ
พี่เขาคิดค่านี่นะค่าโปรโมท
ค่าโปรโมทละ
เออเดี๋ยวส่งบิลไปบิลไปเก็บ
โอ้โห ลักกี้สื่อเนี่ยผมจนแล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างคะมาร่วมเออมาร่วมงานเชื่อมสัมพันธ์ไทยจีน
คือก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจครับที่มันมีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาเนาะเพราะว่าในสำหรับทททนะก็แบบมันเป็นงานที่ทำให้คนจีนเข้ามาในประเทศไทยเข้ามาใช้เงินเนาะเราก็รู้สึกว่าประเทศไทยอาจจะได้มีแบบว่ามีส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าจริงๆแบบรายได้จากการบริการการให้บริการของประเทศเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งจริงๆแล้วคุณต้าห์อู๋เองก็คือเคยไปที่ประเทศจีนไปร่วมงานกับทางจีนด้วยใช่ไหม
ค่อนข้างโอ้โหค่อนข้างนับเริ่มเริ่มเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับช่วงนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วครับก็มีโอกาสได้ไปจีนหลายครั้งตั้งแต่ไปไปไป train ก็ไปที่จีนอะไรอย่างเงี้ยครับไปทำงานก็ไปที่จีน
เคยไปเล่นคอนเสิร์ตใหญ่
เคยครับตอนนั้นไปที่เซินเจิ้นใช่
แปลว่าจริงๆเรื่องความสัมพันธ์กับประเทศจีนหรือแฟนๆชาวจีนก็คือเหนียวแน่นนะคะคุณ
อูผมว่าจริงๆแล้วจริงๆต้องบอกว่าถ้าตอนนั้นนะผมได้เข้าในรายการผมอาจจะไม่มายืนตรงนี้ก็ได้ที่ผมไปแข่งรายการ Survivor ที่จีนเนี่ยครับ
เออ
ใช่
คือถ้าตอนนั้นคุณคุณอาจจะไปเป็นศิลปินจีนท่านหนึ่งเลย
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ถ้าชนะถ้าแข่งชนะไงอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่เป็นไรทำให้เราได้อยู่ที่นี่แล้วเราก็อยู่ได้ทั้งไทยและก็จีนเลย
ซึ่งวันนี้เมื่อกี้ก็มีโชว์ทั้งเพลงไทยเพลงจีนใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วมีกำลังใจมาด้วยหมายถึงแฟนๆทำไมคุณช็อตอ่ะทำไมคุณช็อตอ่ะ
แฟนแฟนแฟนๆกำลังใจมา คนไหนคนไหนก็เป็นกำลังใจหมดนั่นน้องอุด้งสวัสดีน้องอุด้ง
เออ
ดังใหญ่แล้วดังกว่าพี่ต้าอู่แล้วตอนนี้
แต่รู้สึกแฟนๆที่ยืนขวาเวทีนี้จะแบบ
เอ
กำลังใจหนาแน่นเป็นพิเศษนะฝั่งขวาของเวที
อ ทำไมคุณหันมาแต่ฝั่งขวาของเวทีไง
ไม่ผมแค่อยากให้ได้เห็นมุมทุกมุมไงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบอยากให้ซ้ายก็เห็นขวาก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออแต่คุณคุณหนักขวานะ
ชาติเรามันช่างนักฟ้า
เฮ้ยติดลิขสิทธิ์เปล่า
ไม่ติดเพลงเพลงยังอยู่ในช่องวันอยู่ด้วยเราได้
ค่ะวันนี้เห็นมีน้องสองคนมาเชียร์ด้วย
น้องมี
เพราะว่าน้องมีงานเดินแบบใกล้ๆแล้วเราก็อยู่ในบริษัทเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็จะไปไปทานข้าวกันเป็นแก๊งบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับเร็วๆนี้
แปลว่าวันนี้คือกำลังใจคุณก็แน่นนะคะ กำลังใจคุณก็แน่นโชว์คุณก็แน่น
แน่นอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้เรามีทั้งทีมเราด้วยมีทั้งแฟนๆด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยทั้งจีนเลยมีพี่สื่อมวลชนด้วยผมเลยมีแรงอยากจะร้องเพลงเลยเมื่อกี้สนุกไหมครับ สนุกจริงว่าผมร้องเพลงช้ามากเลยนะ
ไม่มีการเต้นเลย
ไม่ได้เต้นเลยนะครับขอบคุณครับ
จอยจอยจอยเออไปจอยอยู่ ปีนี้งานเยอะมากเพราะว่าล่าสุดก็คือเปิดตัวหนัง ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเออเรียกว่าเป็นปีทองไหมคะเพราะจะหมดปีละ
จะเรียกว่าเป็นเป็นปีทองไหมผมว่าเป็นเป็นปีที่มีงานแบบมีงานค่อนข้างค่อนข้างโอเคดีกว่าเพราะถามว่าเราเยอะไหมเรารู้สึกว่าเรารับได้อีกเรื่อยๆครับอยากอยากทำอะไรอีกเยอะเลยแต่ว่าก็ดีใจมันเป็นมันเป็นปีที่โอกาสเข้ามาแล้วเราเรามีจังหวะในการได้ทำมันพอดีด้วยเลยไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าซีรีส์เองหรือว่าจะเป็นพากย์เสียงแอนิเมชันการ์ตูนไปนะน้องเจี๊ยบนะครับก็เป็นปีที่ดีครับก็กำลังรอว่าถ้ามีเพลงก็เสร็จเรียบร้อย
เออกำลังจะบอกบอกว่าพาศิลปินคุณยังไงอ่ะเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนแบบไปมุ่งแบบเออนักแสดงหรือเปล่า
จริงๆก็อยากมุ่งไปทางศิลปินอยากมีเพลงนะผมยังเป็นคนที่ชอบในการร้องเพลงอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยกระบวนการหลายๆอย่างในการเตรียมตัวอะไรเงี้ยเราต้องมีการวางแผนกันด้วยเพราะว่าพอเรามันเหมือนกับเราจริงๆเราก็เป็นจุดเริ่มสตาร์ทหมดเลยครับแต่มันดันที่ว่าไปสตาร์ทดันทางซีรีส์ด้านการแสดงก่อนเราเองพอวางแผนเป็นถ้าเป็นจะเป็นศิลปินแล้วเราเราอยากจะปล่อยเพลงแล้วเราก็ไม่อยากขาดแล้วเพราะฉะนั้นวิธีของวิธีการของเราคือเราจะต้อง plan แบบเพลงหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยพอเรามีหนึ่งแล้วเราก็อยากต่อไปสอง สาม สี่ต่อเลยอย่างเงี้ยครับ
จะมีโอกาสได้เห็นเพลงของต้าห์อู๋ไหมคะเร็วๆ
เร็วๆนี้แน่ๆนอนครับภายในตุลาไม่ใช่
พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้ไม่ทันครับทีมตัดต่อมืออย่างนี้เลยครับ ภายในพฤศจิกายนนี้ได้ดูแน่นอน
เออแล้วออกมาเป็นออกมาเป็นยังไงคะซิงเกิลมินิอัลบั้มหรือโปรเจกต์พิเศษ
วิ
เป็นซิงเกิลครับแล้วผมรู้สึกว่าซิงเกิลเพลงนี้ น่าจะสะใจ
เออแปลว่าเป็นแบบ แดนร้อนแรง
เอาเป็นว่าสะใจคนทำ
เออ
เหนื่อยผม
มีมีมีคนเดียวหรือ featuring หรือยังไงคะ หรือมีไหมคะเออยังไงยังไง
เอาแล้ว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 เร็ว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 
สวัสดีครับเช็คเช็ค one two ช่องช่องวันพอดีเลย
แหม
เขาอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
เออ
ยังไงนะยังไงนะ
อดใจรอเนาะ
ก็ประมาณนึงครับ
อ่า
ไม่แต่พฤศจิกาแล้วนะนี่คือแบบตุลาจะนี่แล้วเอ้ยเหลือเวลาแป๊บเดียวเลยพริบตา
พวกเราทำงานเร็วอยู่แล้วครับ
เอ อแปลว่าได้เห็นเลย
ได้เห็นในพฤศจิกายนนี้แน่นอนฝากพี่ๆด้วยนะฮะเตรียมเลยนะครับผม
ไม่แต่สำหรับซิงเกิลเนี้ยความพิเศษที่แบบที่เราอยากให้แฟนๆเพราะโดยปกติก่อนหน้านี้เราก็เปิดตัวแบบเป็นเพลงซีรีส์เพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็จริงๆซิงเกิลนี้มันเป็นซิงเกิลที่เราต้องบอกว่าสมัยก่อนนะเวลาเราเปิดตัวศิลปินเนาะเราเพลงแรกอะเพลงเป็นไรไหมเราถือว่าก็เป็นซิงเกิลของผมแหละแต่เป็นการแบบมันต้องไปประกอบละครเพราะฉะนั้นเพลงต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่ทำมาเพื่อต้าห์อู๋แล้วเพราะฉะนั้นเพลงแรกเราก็จะทำเพลงอะไรที่มันค่อนข้างจะ
เออ เออ
represent ความเป็นต้าห์อู๋หน่อย
เออ
ใช่มันก็จะแบบเพื่อที่เป็นคอนเซ็ปต์ของมันต่อๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบไหนอะต้าห์อู๋เป็นแบบไหนอะ
ต้าห์อู๋ก็เป็นขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
อ่า
เป็นเป็นแบบตลกบ้างสนุกบ้าง
แล้วแล้ว feel เพลงอะแล้ว feel เพลง feel เพลงเป็นไง
feel เพลงก็ก็มีความแบบโยกย้ายตามกันได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
สนุกสนุกไหม เออ แค่โยกได้เหรอ
โยกได้ครับ
เออ
อาจบางคนจะลำก็ได้อย่างเงี้ยครับแล้วแต่
ร้อนแรงไหมเออ
มี step dance ไหม step dance ไหม
ต้องมีแล้วล่ะ
พี่พูดเหมือนรู้นะเนี่ย มีบ้างมีบ้าง
อ่า
ใช่สวรรค์เขาเขาบอกแล้วว่าเริ่มมีแล้ว
นี่คือท่าหรือเปล่าท่าใหม่หรือเปล่า
เออ
ใช่เขาบอกว่าไม่ใช่ฮะเขาอันนี้คือแปลว่าต้องต้องเริ่มระวังแล้ว
อะไรอ่ะ แปลว่าอะไรความ
เป็นสัญญาณจากทีมงาน
เออ
คืออะไรนะมีมีอะไรนะ
ว่าว่าแบบห้ามพูดละอย่างเงี้ยเหรอ
ซิกสวรรค์ฮะ
เออ
อ่าคือพฤศจิกานี้คืออะไรต้นพฤศจิกากลางพฤศจิกาหรือ
ได้รู้แน่นอน
แปลว่าแปลว่าเจ็ดแสนเจ็ดแสน
เออ
อุ้ยอุ้ยเยอะเหมือนกันนะเธอ
ผมเซ็นผมเซ็นสัญญากุมความลับ
จริงเหรอนี่ขนาดใส่แล้วเหรอ
จริง จริงผมเซ็นเองของผมกับตัวเอง
โอเคไอไอไอที่พูดไปทั้งหมดนี้พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้คือไม่ใช่ใช่
ใช่ อันนี้ต้องรอคือคืออย่าว่ากันเลยนะครับเรื่องเรื่องเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวได้เห็นคอนเซปต์เป็น plan ออกมาแน่นอนในในจังหวะที่เราเม็ดได้เราก็อยากเม็ดไว้ก่อนบ้างใช่
แต่แต่เดี๋ยวนะคือที่พูดมาจริงใช่ไหมพฤศจิกาเนี่ยพี่เริ่ม
จริง
มีเรื่องจริงอยู่คือเรื่องที่เพลงแรกจะ represent ความเป็นต้าห์อู๋
โอเค
อ่า
อ่า
พฤศจิกานี่คือต้นกลางปลายรอได้ขนาดไหน
รอในพฤศจิกายนแน่นอนมีแค่สามสิบวัน
เออมาแน่นอน
เออ
อยู่หนึ่งในสามสิบวันนั่นแหละครับ
คือให้รอทุกวัน
ใช่
เอาต้องโอ้ยต้องรอทุกวันเลยเหรอ
รออีกนิดเดียวเท่านั้นครับ
เอ อก็คือจะได้เห็นเพลงใหม่ของเรา
ใช่เดี๋ยวนี้ผมเก็บความลับเก่งขึ้นเยอะ ไม่งั้นนะหูจริงๆมีความลับอีกเยอะเลย
เออ เคยไหมเคยเคยเคยแบบหลุด spoil แล้วเสียตังค์ไหมเอาจริงๆที่อยากรู้
เอาจริงผมเป็นคนตั้งใจ spoil
เออ
เอ้ย
แล้วคนไม่เคยทัน spoil ผมสักคนจริงผม
เอ้ย
spoil เยอะ spoil แบบ spoil แบบเหมือนผมเคลี้ยงอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
ใช่แม้แต่หนังเองผมก็เคย
เออ
spoil ไปแล้ว
เออแล้วเกิดอะไรขึ้น
เออ แล้วเป็นยังไงให้รู้
ไม่มีใครรู้ครับ
ไม่เรามี feedback อะไรกลับมาไหมพอเรา spoil ไปปุ๊บ
เขาไม่รู้ว่าผม spoil
โอเค
หมายถึงทีมงานเขารู้ค่ะ
ว่าเราเนียน
ทีมงานรู้อยู่คนเดียวเลยเขาก็จะเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กอะไรเงี้ย
โอเค แต่เราเนียนเราเนียนถือว่าเราเนียนประมาณนึง
ค่อนข้างเนียนครับ
เพราะล่าสุดคือพี่พี่เต๋อก็บอกว่าต้าห์อู๋คือทะเลออกทะเลเลย
ใช่พี่อ่ะน่าจะผมมาเป็นหล่อหน้าซ้ายไงพอผมหันไปหาพี่อ่ะหน้าผมเข้าขวา ผม
คราวหลังไม่ใช่คราวหลังสะกิดบอกก่อนพี่ฝั่งนู้น
อ๋อ ผมรู้แล้วผมคุยพี่ว่าไงครับ
โอเคโอเคโอเคไม่ใช่ทีหลังสะกิดบอกก่อนพี่พี่ไปอยู่ฝั่งนู้น
ได้ได้หมดเลยครับ
ก็คือพี่เต๋อเขาแซวว่าคุณเป็นแบบพวกแบบ พูดอ่ะคนไทยพูดไปเรื่อยอ่ะ
คือคือผมแค่รู้สึกว่าแบบผมอยาก entertain เขาแบบว่าทำงานแบบเหนื่อยๆผมแค่อยากให้พี่เต๋อยิ้มนี่พี่เต๋อเป็นพี่ชายที่ผมรักมากเลยนะจริงๆจริงๆมันมีเรื่องเรื่องอย่างที่ผมบอกไปว่าผมมาชอบปรึกษาเขาจริงพี่เต๋อเป็นถึงแม้เขาจะเป็นคนตลกแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีภาวะผู้นำมีประสบการณ์มีความเป็นพี่ใหญ่เขาเขาเขามีครอบครัวแล้วเหลือเหลือแต่งงานมีลูกแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่ามีอะไรถามเขามาได้เยอะเพราะเขาโลดแล่นในวงการมาสักพักนึงแล้วเลย
ไม่ใช่แต่เรายอมรับฉายานี้ไหมที่เขาบอก
ว่าเรา
ต้าห์อู๋พูดไปเรื่อย
ต้าห์อู๋ออกทะเล
เออออกทะเล
ก็ยอมรับครับเพราะว่าผมตั้งใจเป็นอย่างนั้นเออแต่ว่าโหผมต้องพูดตรงๆว่าอยู่ในกองหนังอะผมประหม่ามากแบบ
อ่า
คือเขาเขาตัวตึงอะ แล้วพี่นุ้ยอะ ทุกคนเห็นวันนั้นไหมครับที่อยู่ดีๆเขาก็มาพูดถึงลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเก่งมากเราก็เลยหุ้ย มาเตรียมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์ส่วนอาไทยเขารับปุ๊บจบเขามาเลยไงฮะ
เหมือนภาพที่เราคิดไว้บ้างไหม
อะไรนะครับ
เขาเหมือนภาพที่เราคิดไว้บ้างไหมพี่
อุ้ยเก่งกว่าอีกครับผมไม่รู้เลยว่าแบบพอเจอตัวจริงแล้วแบบเขาเป็นคนที่แบบเก่งมากเขามีวิชา ใช่ทุกคนเลยมีประสบการณ์ด้วย
อืมแต่เห็นบอกแทนที่จะปรึกษาเรื่องงานบอกปรึกษาเรื่องครอบครัวเหรอหรือยังไง
ปรึกษาเรื่องครอบครัวปัญหาครอบครัวเลยเหรอ
เออ
ปรึกษาเรื่องงานครับซะส่วนใหญ่จริงๆปรึกษาเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เต๋อเขาก็ทำนู่นทำนี่ของเขาอะไร
หลายเรื่อง
หลายเรื่องหลายเรื่องรุ่นพี่ในวงการ
เออ
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
เออ
คบพี่เต๋อ
อ่ะ
พี่เต๋อพาไปหา
พี่เต๋อชอบคอมาหา
เวลาคอมาแล้วประโยคแรกที่เราพูดคือ
เออ
อ้าวสวัสดีต้าอู
เออ
โทรมามีอะไร
เออ
เขาโทรมา เฮ้ยเดี๋ยวผมผมว่าจะจะโทรไปหาเขาเหมือนกัน
เออ
สวัสดีครับพี่เต๋อโทรมามีอะไรครับ
เออ
คือ
โทรโทรพิมพ์
คือเขาจะแบบว่าชอบเล่นมุกแบบ แปลกๆนิดนึง
อืม
ถ้าใครได้ดูคลิปใน TikTok เขาจะค่อนข้างเจนแบบ
อืม
เจนล้ำเจนนำไปหน่อย
ใช่
รู้สึกยังไงที่เจอคนที่แบบคล้ายเราอ่ะ
ใครเราใคร
คล้ายผมกับพี่เต๋ออะ
เออ
เรา
จริงเหรอ
เออ
ผมโอ้ผมดีใจนะเพราะว่าพี่เต๋อเนี่ยเขาเป็นพระเอกพันล้านเป็นนักเขียนบท
เออ
ร้อยล้าน
เออ
โอ้โหแบบนักแสดงมากความสามารถเต๋อฉันทวิชช์มีคนมาบอกว่าผมคล้ายพี่เต๋อผมขอบคุณ
เออ
ดีใจเลย
เออขาดอย่างเดียวเขาไม่ได้เป็นนักร้องเหมือนเรา
แต่เมื่อกี้ เออเคยไปสอนพี่เต๋อ
เขาร้องเพลงได้นะครับ
เออ สอนไหมสอนเต้นอะไร
ผมไม่รู้ว่าเขายังทะเลาะกับร่างกายอยู่หรือเปล่า
คือไม่งั้นไม่ไปหรอ
แต่พี่เต๋อเขาเต้นได้เขา movement ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ประโยคแกประโยคแกไม่ โอเคเลยค่ะโอเคนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ